สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องหวยลาวนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ช่อง YouTube ช่องหวยลาวยังไงก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ในงวดที่แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ออกแบบนี้นะจะออก ห้าห้า ก็ไม่ได้เนาะไปออก หกหก เด้อออกเลขใกล้เคียงเสียหลายนะครับ ให้ไปก็ แปดเก้า นะผมก็ชอบอยู่นะ แปดเก้า แปดห้า เน้นๆให้ด้วยเนาะในงวดที่แล้วแต่มันไปพลิกกับหัวเป็น แปดหก หรือ แปด อ่า แปดหก เนาะเออ แปดห้า ก็ไม่ออก แปดเก้า ก็ไม่ออกนะครับ มาออก แปดหก เข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปดูในสรุปนี่ก็มาดูในที่ในสูตรกันก่อนเลยสูตร สองหนึ่งสองสอง นะครับ ก็สูตรเดิมสูตรเก่าเลยใช้มาหลายงวดมากๆแล้วนะครับ ถึงบางงวดจะไม่เข้านี่ผมก็ได้เลขเด่นเลขวิ่งจากในสูตรนี้แหละนะครับ ก็เอาหลักหน่วยนี่แหละไปเป็นเลขเด่นเลขวิ่ง แต่ในล่าสุดสูตร สอง สอง เข้านะ เข้าสักทีนะ หลังจากที่ไม่เข้ามาหลายงวดมากๆแล้วนะครับ แต่สูตร สอง หนึ่งในช่วงหลังๆนี่ก็ถือว่ายังเข้าสลับเข้าสลับหลุดอยู่นะครับเนาะมาดูในสูตรแล้วกันนะครับ ขั้นตอนในสูตรนะ มาดูในสูตร สอง หนึ่ง กันก่อนสูตรเก่าสูตรเดิมเจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับเนาะหาในที่หลักสิบ ก็จะเอาในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณเลขคูณที่เก้า สิบคูณสองหน่วยคูณสองนะครับหก เก้าเป็นห้าสิบสี่ หก สองเป็นสิบสอง แปด สองเป็นสิบหก สี่บวกกันหกเป็นศูนย์นะครับเหลือสองในตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสาม ในหลักสิบนะฮะศูนย์ในที่ในหลักหน่วยนะก็จะนำในที่หลักแสนนะคูณด้วยเลขคงที่เก้า เก้า เก้านะครับเป็นแปดสิบเอ็ดก็จะนำหนึ่งตรงนี้ ไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับเนาะก็จะได้ในที่ในสอง สามนะครับแล้วก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะก็ในสูตรแรกสูตรสอง หนึ่งนะครับล่าสุดก็จะหลักสิบนี่ก็จะเป็นที่ในสองกับสาม ในหลักหน่วยเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรแรกนะครับส่วนในสูตรที่สอง มีสอง หนึ่งก็ต้องมีสอง สองนะครับเนาะอ่ะนี่เลยเอาผลในงวดที่แล้วมา หาในหลักสิบก็จะนำในหลักแสนคูณด้วยแปด หลักหมื่นคูณด้วยเก้านะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่สาม แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะครับหก เก้าเป็นห้าสิบสี่ แปด สามเป็นยี่สิบสี่นะจับบวกกันก็จะเป็นที่สี่บวกกับสี่เป็นแปด แปดบวกกับสอง เป็นศูนย์ได้ศูนย์นะส่วนเพิ่มแต้มไป ส่วนในที่หลักหน่วยนะฮะก็ หลักแสนคูณสามหลักพันคูณเจ็ดนะครับหลักหน่วยก็จะคูณด้วยแปด เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับหกคูณเจ็ด หก เจ็ดเป็นสี่สิบสองนะครับแปด แปดก็จะเป็นในที่แปด แปดเป็นหกสิบสี่นะฮะ จะบวกกันเจ็ดบวกกันกับสองเป็นเก้า เก้าบวกกันกับสี่เป็นสิบสามนะก็จะลดแต้ม ก็จะได้แล้วนะครับสลับในที่ในสูตรนี้ อ่ะสูตรสอง สองนะครับสลับในที่หลักสิบก็จะเป็นในที่ในศูนย์แล้วก็หนึ่ง หลักหน่วยเป็นสาม สองแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ก็ทั้งสองสูตรมีชนกันไหมก็ มีชนกันในที่ในศูนย์ หนึ่ง สองก็แสดงว่ามาแน่ๆแหละนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง ถ้ามันชนกันสามตัวแบบนี้ แต่ก็แล้วแต่บางงวดเด้อนะครับบางงวดชนกันก็ไม่ออกก็มีนะนะครับ อ่ะในสูตรนี้ก็แปด หกเนาะ สูตรสอง หนึ่งเข้าแล้ว ส่วนในสูตรสอง สองถึงไม่เข้าก็หลักหน่วยนะก็ยังมาเลขเด่นเลขวิ่งอยู่ นั่นแหละศูนย์ หนึ่ง สองนะครับก็ทั้งสองสูตรเลยนะครับจับคู่ ได้แปดชุดนะฮะดังต่อไปนี้นะครับ สูตรสอง หนึ่งกันก่อนนะฮะก็จะเป็นในที่ในสอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่งแล้วก็สอง สอง สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่งแล้วก็สาม สอง สูตรสอง สองนะครับก็เป็นที่ในศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ อ่ะชอบสูตรไหนก็นำไปจับแล้วกันนะหรือชอบในสูตรนี้เพราะว่าเนาะอ่าสลับเข้า หลุดเข้าหลุดเข้าหรือเปล่าในวันนี้เข้าไม่เข้ามาไม่มาก็ชนกันในที่ในหนึ่ง สอง นะครับสอง ศูนย์เนาะอ่าหรือสาม ศูนย์ สอง ศูนย์นี่แหละนะฮะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนในอีกสองสูตรนะครับนี่นะสองสูตรนี้ก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันนะครับสามคู่นะสูตรนี้ สามคู่นี่ก็ เหมือนกันนะถึงจะไม่เข้า ก็ยังมาในเลขเด่นนะในตำแหน่งในหลักหน่วยตรงนี้ มาดูในสูตรแล้วกันนะครับสลับในสูตร สามชุดนี้นะฮะ บางงวดก็เข้าเด้อนะครับสามคู่นี้ในสูตรนี้เนี่ยอย่าเผลอนะเผลอมันจิมาออกน้ำกลนนะฮะ สูตรนี้ก็จะหาในหลักสิบนะนำในหลักแสนคูณด้วยเก้ากับห้า หลักพันก็เก้ากับห้านะครับหลักสิบคูณด้วย ห้าเนาะเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า หก เก้า ห้าสิบสี่เป็นศูนย์เป็นศูนย์ นะครับจับบวกกันก็จะเป็นในที่ในศูนย์นะตัวเดียว ในหลักหน่วยนะก็จะนำในหลักแสนหลักหมื่น นะครับแล้วก็หลักพัน แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง หก เก้า ห้าสิบสี่ หก เก้า ห้าสิบสี่ ก็จับบวกกันก็จะเป็นในที่ในศูนย์นะครับก็สูตรบอกเพิ่มแต้ม ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่าเนี่ยติดไว้นะครับศูนย์ หนึ่ง สองก็รู้สึกว่าจะมีชนกันกับในสูตรเมื่อกี้อยู่เนาะ หลักสิบได้ศูนย์นะครับหลักหน่วยได้ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ย มีชนกันในสูตรสอง หนึ่ง สอง สองอยู่ หรือจะมาเทียบกันกับในสูตรหกชุดสูตรนี้อีก อ่านี่สูตรนี้ถึงจะไม่เข้าก็ยังมาในเลขเด่นเลขวิ่งอยู่ครับมีมาในแปดเนี่ย หก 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 แปด เพราะว่างวดก่อนมันหลุดนะเนี่ยงวดนี้มันต้องมา มาดูในล่าสุดแล้วกันนะฮะสลับไปที่ในสูตรนี้ ก็หาในที่ในหลักสิบ หาในหลักสิบนะฮะก็จะนำในที่ในหลัก แสนนับคูณด้วยสามหมื่นคูณสอง สามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับหกสองเป็นสิบสองจะบวกกันได้เก้าตัวแรก ตัวที่สองนะครับก็เอาหลักพันคูณเก้าหลักหน่วยคูณด้วยสอง หกเก้าห้าสิบสี่แปดสองเป็นสิบหกจะบวกกันได้ศูนย์ เก้ากับศูนย์ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วย นำในหลักหมื่นครับคูณด้วยสามหลักพันคูณสองกับห้า สองตัวเท่านี้เลยนะฮะก็จะเป็นในที่หกคูณสาม สิบแปดหกสองเป็นสิบสองอันนี้เป็นศูนย์ก็จะได้ศูนย์ ส่วนบอกเพิ่ม แล้วก็ลดเพิ่มไปเป็นหนึ่งลดแต้มมาเป็นเก้า อืมนะก็เก้าศูนย์ นะครับ เก้าศูนย์ในหลักสิบหลักหน่วยเป็นเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะเพราะว่ามันชนกันหลายสูตรหรือเลือกไม่ได้นะฮะว่าจะเอาเลขไหนไปดูกันนะฮะในชุดสรุปว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ อ่ะนะครับก็หลังจากครับที่ได้ดูนะครับสลับในที่ในสูตรนะฮะที่น่าสนใจกันไปแล้วนะครับก็จะมาดูในชุดสรุปแล้วกันนะครับคัดเน้นเน้นคัดเน้นเน้นนะครับงวดที่แล้วไม่มาไม่ถูกไม่เข้านะครับเนาะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับวันนี้ก็นะครับก็โชคดีทั้งหวยรัฐบาลเนาะอ่าหวยรัฐบาลได้เฮนะครับหวยลาวก็ขอให้ได้เฮแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบหกนะฮะ วันที่สิบหกวันนี้วันดีรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าเลยเนาะวันนี้นะครับก็วันนี้จะให้ไปเก้า ศูนย์ ห้าแล้วก็หนึ่งนะครับทีแรกให้ไปหกโอ้ยมันมาหลายบทตัดออกซ้ำนะครับ หวังว่าจะคิดถูกแล้วกันนะหวังว่าจะมีเก้าจะมาศูนย์จะออกห้าหรือจะมีหนึ่งนะครับสำหรับในล่าสุด แต่งวดที่แล้วนี่เป็น สอง แปด เก้า ห้าเนาะก็ก็มาแปดอยู่เนาะนะครับแต่ก็ไม่ได้จับไปให้ในที่ในแปด หกนะครับ แต่เป็นเน้นแปด เก้านะ ปกติก็จับดูดูนะแปด หก แปด หกนี่นะครับอ่ะมาดูกันในจับคู่ในชุดเด่นชุดแรกนะครับก็จะเป็นในที่ ศูนย์ แปด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์ห้านะครับสลับในชุดเด่นศูนย์ ก็หวังว่าจะมีศูนย์ด้วยกันนะครับถ้าศูนย์มาก็ขอให้มีอยู่ในหกชุดนะครับหกคู่นี้แล้วกันนะฮะก็ขอให้ถูกตรงๆมาตรงๆเข้าตรงๆเลยแล้วกันนะครับสลับในที่ในชุดในเด่นศูนย์หรือใครชอบในเด่นศูนย์ก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะหรือจะซื้อเอาเอาซื้อเลขเดิมหก หกเก้านี่เนาะ ในงวดที่แล้วผมก็บอกอยู่นะว่ามันอาจจะมาหกเก้าหรือหกหกนะอืมจับไปเป็นตัวกันอยู่เนาะในงวดที่แล้วหกเก้าแต่มันไปออกข้างหน้านะครับ แล้วก็ในอีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ในห้าสี่ ห้าเก้า ห้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าหนึ่งนี่สื่อมันตัวเก้าเดียวแล้วเนาะนะครับ คิดอะไรไม่ออกซื้อเลขเดิมซื้อตัวเก่าอ่ะงวดที่แล้วมาหกหกรอบนี้อาจจะมาเก้าเก้าก็ได้เนาะหรืออาจจะออกเก้าหกนะวนเลขเดิมอยู่ซ้ำๆอย่างนี้แหละ ก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในชุดเด่นแล้วกันนะครับขอให้เข้าในงวดที่แล้วใครไม่ถูก วันนี้ก็ขอให้ถูกทั้งหวยนะครับลาวเด้อนะครับเนาะ ส่วนในตัวกันนะครับกันไว้ในที่ในหนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งสองนะครับ เฮงเฮงปังปังมันหมานนะครับสลับไปที่เด่นหนึ่งหกชุดหกคู่นี้นะครับส่วนในที่ในสามตัว เจ็ดหนึ่งสาม สองห้าเก้านะครับแล้วก็สี่หนึ่งแปดนะครับ สามตัวสามชุดเนาะก็ในงวดนี้นะครับในงวดนี้ก็มีสูตรสามตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะครับรู้สึกว่าจะได้ไปในที่ในสี่ชุดเนาะ ในสูตรสามตัวในชุดใหม่นะครับก็สูตรเดิม สูตรเดิมยังไม่ได้ไปลองดูเลยนะว่ามันเข้าหรือยังนะครับสูตรไหนเข้าก็ใช้ต่อนะครับสูตรไหนไม่เข้าก็ทิ้งไปเนาะในสูตรหวยนะครับ อีกชุดหนึ่งเป็นเก้าศูนย์ห้านะครับหนึ่งเก้าสี่ นะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์หกเนาะ หวังว่าที่ให้ไปเนี่ยหวังว่าจะไม่ไปออกหวยไทยก่อนนะครับเนาะ อ่ะและนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในสามตัวแล้วก็สองตัวสลับในหวยในงวดของวันนี้นะครับสลับในงวดของวันที่สิบหกมีทั้งหวยลาวมีทั้งหวยไทยนะครับก็ขอให้โชคดีนะฮะกันในทุกทุกหวยเลยแล้วกันนะครับขอให้เข้าตรงๆถูกตรงๆเข้าสามตัวตรงๆถูกสองตัวตรงๆใครที่โชคดีแล้วนะฮะถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่โชคดีถูกหวยนี่ไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกคนจะถูกซื้อเลขใดก็ถูกและพบกันใหม่อ่าเกือบลืมเกือบลืมนะครับ ก็อย่าลืมเลขฝันแล้วกันนะซึ่งผมก็ให้ไปหลายงวดแล้วแหละนะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับเนาะอ่าอย่าลืมไปซื้อแล้วกันนะเลขฝันนะครับฝัน ฝันเห็นงูด้วยนะก็ น่าจะมีจิตหรือเปล่าในงวดนี้นะครับเนาะฝันเห็นงูด้วยเพราะว่าฝันเนี่ยนะ ที่แรกว่าจะ ปล่อยผ่านนะฝันสองวันเลยนะครับแต่ไม่ได้ใช่สองวันติดๆนะครับเนาะอืมก็เอาไปเป็นอีกแนวทางนึงแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในเลขฝันนะครับยังไงใครที่ผ่านมาเห็นผ่านไปเจอคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ